วางชะตาชาวราศีเมษในช่วงนี้มีเกณฑ์การเงินการงานความรักเป็นอย่างไรบ้าง ติดตามชมในโหรเอกจะเล่าให้คุณฟังครับ วันนี้นะครับจะมาเล่ากันถึงชาวราศีเมษนะครับ ซึ่งชาวราศีเมษนั้นเรียกว่าเป็นราศีแรกเริ่มเลยนะครับ ในราศีที่1เลยนะครับ ในการวางชะตาในช่วงนี้ ถือว่าการงานในช่วงนี้มีความโดดเด่นนะครับ มีความมั่นคงเป็นอย่างยิ่งนะครับ และก็ใครนะครับได้หยิบจับในเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์ในดินสินในน้ำเรียกว่ามีเกณฑ์ที่โดดเด่นเข้ามาเป็นอย่างยิ่งนะครับ แถมยังมีดวงดาวนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่เข้ามานะครับ อย่างไรก็ตามครับ ในเรื่องของความรักช่วงนี้ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับ ซึ่งคุณจะต้องระมัดระวังนะครับ ในเรื่องของคำพูดและก็อารมณ์ด้วยนะครับ เพราะว่าอารมณ์คุณจะไม่ค่อยดี คุณก็จะทำให้เกิดการเข้าใจผิดนะครับ หรือว่าการสื่อสารที่ผิดทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยนะครับ ในด้านของการเงินแล้วนะครับ ในช่วงนี้นะครับมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะรายจ่ายที่มาแบบปุบปับเลยนะครับ คาดไม่ถึงรายจ่ายที่คุณก็คำนวณไว้นะครับ แต่มันก็เกินจากที่คุณคำนวณด้วยเช่นกันนะครับทำให้คุณนะครับเรียกว่ารายรับเข้ามาก็ดี แต่รายจ่ายเข้ามาเยอะมากคาดไม่ถึง ก็ต้องระมัดระวังอีกด้วยเช่นกันนะครับ และชาวราศีเมษนะครับในช่วงนี้จึงจะต้องระวังนะครับในส่วนของคำพูดนะครับ หรือว่าในเรื่องของการที่จะถูกคนมาหลอกมาลวงอีกด้วยเช่นกันนะครับ เนื่องจากดาวราหูกุมลัคนานั่นเองทำให้อาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของลมปากของคน มีคนนินทาคุณหรือเปล่า มีคนแทงข้างหลังคุณหรือเปล่านะครับ หรือจะมีเรื่องที่เขาจะมาหลอกลวงเอาสตุ้งสตังเอาเงินของคุณไป แม้กระทั่งในเรื่องของการลงทุนต่างๆ ก็จะต้องระมัดระวังในช่วงนี้อีกด้วยเช่นกันนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับ
ทุกๆท่านสามารถที่ติดตามผมได้ในทุกๆช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Page นะครับ YouTube หรือว่าใน TikTok นะครับ แล้วในอีก 24 ชั่วโมงเราจะมาพบกันนะครับ ในคลิปดีๆ ทุกๆ คลิปเราจะเอามาป้อนให้กับทุกๆท่านนะครับ และดวงของวันอื่นๆ ต่อๆไปด้วยนะครับ ติดตามชมกันได้เลยนะครับ